ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> พี่ชายเนี่ย จะมาฉีดดอกทุกเช้านะครับ ฉีดดอกเพื่อให้ออกผลนะครับ นี่เป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ คือมันเป็นทฤษฎีของพี่ชายเลยก็ว่าได้นะครับพี่ชายนี่ทดลองมาหลายปีมากนะครับ กับ ต้นไม้หลายชนิด ว่า ถ้าหากว่า ใบมันสกปรกช่อดอกมันสกปรกมันก็เป็นที่มาของเชื้อรา และก็พวกเพลี้ยพวกหนอนต่างๆครับพี่ชายตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ทำอะไรดื่มกาแฟเสร็จ ก็ฉีดน้ำเลยนะครับฉีดน้ำต้นไม้ทั่วไปนะครับคือใบมันต้องสะอาดด้วยถ้าใบมันสะอาดเนี่ยมันจะช่วยในการสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับและมันก็จะแตกแตกใบแตกดอกนะครับเมื่อแตกดอกเนี่ยเราก็ต้องฉีดเพื่อจะให้มันติดผลครับ การฉีดดอกทำให้ออกผลดีนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับถ้าพี่ชายฉีดดอกปีนี้นะครับ แล้วมันไม่ออกผล เหมือนกับการทำประโยชน์นะครับถ้าเราทำประโยชน์แล้วคนอื่นไม่เห็นคุณค่านะครับเราจะไปทำทำไมนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องต้องมีเมื่อเราลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรมาตอบแทนนะครับเช่นเห็นไหมครับนี่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ เยอะไปหมดนะครับเวลาเราฉีดดอกเนี่ยมันจะออกดอกอย่างนี้สะพรั่งตลอดเวลานะครับ หมดแล้วนะเมื่อเก็บหมดแล้วนะครับเวลาเราฉีดใหม่นะครับมันก็จะออกบอกออกดอกใหม่ เหมือนเดิมนะครับเราก็พยายามทำไปนะครับ แต่ถ้ามันไม่ออกดอกเนี่ยพี่ชายก็จะไปฉีดทำไม ใช่ไหมครับ ฉันใดฉันนั้นเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือกพรรคนี้ แล้วไม่เคยทำผลงานอะไรเลยเราจะไปเลือกทำไมนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับยี่สิบสี่มีนาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับเข้าคูหาไปใช้สิทธิ์กันนะครับ พี่ชายขอเรียนด้วยความเคารพว่าพี่ชายเคารพในสิทธิความคิดและการตัดสินใจของทุกคนน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกพรรคไหนพี่ชายขอแนะนำพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อว่าเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งร่วมแรงปฏิรูปประเทศไทยไปด้วยกันนะครับชายฝากไว้ในใจนะครับอย่าลืมนะครับ พรรคชาติไทยพัฒนา แล้วเราจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปด้วยกันนะครับ
จำได้ไหมว่าเสียงใคร น้ำยางยศราคาดี ข้าวก็มีกิน ตอนนี้น้ำยางยศ
เมื่อน้ำตามันหยดตามไปกัน ราคามันตก ตังก็ไม่พอใช้ ลูกก็ไม่ได้กิน
หลากปัญหา พรรคชาติไทยพัฒนาเข้าใจ หยุดต้นตอราคาตกต่ำ เพิ่มเติมรายได้ สนับสนุนต้นทุนและสินเชื่อ อกมรับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทุนเรียนฟรีปริญญาตรีเกษตรกว่า แปดร้อย อำเภอ และอีกหลายนโยบายเกษตร ทั้งปาล์มและข้าว ด้วยความเข้าใจ ชาติไทยพัฒนา ก้าวข้ามความขัดแย้ง ร่วมแรงปฏิรูปประเทศไทย